สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนพระคัมภีร์ในบทเรียนรากฐานมั่นคงนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้กันต่อในบทที่2นะครับเกี่ยวกับพระเจ้า ทรงเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่ง พระเจ้าเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่ง นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทที่2นะครับอยากจะทบทวนกับ พี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อพระเจ้าทรงในครั้งที่แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงอยากจะบอกความจริงกับมนุษย์นั้นพระองค์ทรงยอมให้ใครสมัครเป็นคนเขียนไหมหรือยอมให้ใครเป็น คนที่เป็นตัวแทนของพระองค์ไหมสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เลือกเองนะครับพระเจ้าทรงเลือกคน40คนให้เขียนพระคัมภีร์นะครับแล้วก็นำข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นมาถึงเราทั้งหลายนะครับประการต่อมาก็คือว่าคนเหล่านั้นเขียนพระคัมภีร์อยู่นะครับที่เคยเขียนพระคัมภีร์เนี่ยอยู่ในสมัยเดียวกันไหมนะครับสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันในครั้งที่แล้วก็คือว่า แต่ละคนใน40คนนั้นที่เขียนพระคัมภีร์นั้นต่างคนต่างก็มาจาก ยุคสมัยที่แตกต่างกัน มีอาชีพมีสถานะที่แตกต่างกันนะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีประมาณ40คนที่เขียนพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เขียนพระคัมภีร์นั้นเป็นคนอิสราเอล ผู้เขียนพระคัมภีร์เล่มแรกนะครับเขียนเป็นภาษาฮีบรูซึ่งเป็นภาษาที่คนอิสราเอลใช้นะครับและเขาได้เขียนเมื่อ 1,500 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าข่าวสารที่พระคัมภีร์นำมานั้นเป็นข่าวสารที่สำคัญทำไมจึงเป็นข่าวสารที่สำคัญครับเพราะว่าเป็นข่าวสารที่เกี่ยวกับความเป็นและความตาย นะครับและสิ่งที่สำคัญทำไมเราต้องศึกษาพระคัมภีร์นะครับเพราะว่าพระคัมภีร์ได้บอกถึงพระลักษณะ นะครับ ของพระเจ้าได้บอกถึงมนุษย์ได้บอกถึงความบาปได้บอกถึงวิญญาณและสิ่งอื่นๆอีกมากมาย นะครับฉะนั้นในบทที่2นี้พระเจ้าทรงเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่งสิ่งที่เราต้องการจะเน้นสิ่งที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันก็คือพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและทรงครอบครองเหนือทุกสิ่ง พระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งตลอดเวลา นะครับ อยากจะเริ่มกับเรื่องนี้นะครับเราทุกคนรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าโลกนี้ นอกจากสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาแล้ว ยังมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาอีกเช่น ลม คลื่นวิทยุ กระแสไฟฟ้า หรือแม้แต่วิญญาณต่างๆสิ่งเหล่านี้เราเข้าใจยากแต่เราต้องยอมรับนะครับว่ามันมีอยู่จริง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรานะครับมองไม่เห็นและเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยกันก็คือพระเจ้า นะครับพระองค์อาจจะเป็นผู้ที่เรามองไม่เห็นแต่พระองค์ทรงมีอยู่จริง นะครับอยากจะเปิดพระคัมภีร์นะครับในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับผมจะเปิดจากพระธรรมปฐมกาล ปฐมกาลก็คือพระคัมภีร์เล่มแรกนะครับ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่1นะครับบอกว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน นะครับ ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินนะครับ ประการแรกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจากพระคัมภีร์ตอนนี้ พระเจ้าทรงเป็นอยู่ก่อน ทุกสิ่ง คำแรกที่พระเจ้าเขียนไว้ในหนังสือของพระองค์ คือคำว่าในปฐมกาล นะครับคำว่าประถมนะครับเราอาจจะคุ้นเคยดีนะครับเราเคยได้ยินคำว่าประถม มัธยม อุดมศึกษาใช่ไหมครับประถมก็คือเริ่มต้นเนาะนะครับเป็นพื้นฐานเป็นเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้น มัธยมก็คือการเรียนรู้ใน ระบบที่อยู่ในส่วนกลาง แล้วก็ ส่วนสูงขึ้นมาก็คืออุดมศึกษาใช่ไหมครับฉะนั้นในปฐมกาลนะครับกาลก็คือกาลเวลา ในปฐมกาลก็คือในจุดเริ่มต้นของกาลเวลาคำนี้ทำให้เรารู้ว่ามีการเริ่มต้น มีทุกสิ่ง นะครับทุกสิ่งที่เราเห็นกับตาเนี่ยมีจุดเริ่มต้น นะครับแต่พระเจ้าผู้ที่เรามองไม่เห็นนั้น ไม่มีจุดเริ่มต้นครับ พระองค์ทรงอยู่ที่นั่นแล้ว ทรงอยู่ตลอดกาลเพราะว่าในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ข้อ1บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นอยู่ก่อน ทุกสิ่ง นะครับพระเจ้าทรงเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่งเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่งนะครับเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่งอย่างไรก่อนที่จะมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้น ก่อนที่จะมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆนะครับก่อนที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นพระเจ้าพระผู้สร้างนั้นได้ทรงอยู่ที่นั่นแล้ว คือพระองค์ทรงอยู่มาก่อน พระเจ้าองค์เที่ยงแท้นี้ นะครับ ไม่มีการเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุด หมายความว่าพระองค์ไม่มีการเกิด ไม่มีการตาย แต่สิ่งต่างๆที่เรามองเห็นอยู่ในโลกนี้ล้วนแต่มีการเริ่มต้นและก็มีที่สิ้นสุดทั้งสิ้น แต่พระเจ้าองค์เที่ยงแท้นี้เป็นอยู่ตลอดกาลครับ ไม่มีที่สิ้นสุด ประการที่สองนะครับ พระเจ้าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้น ถ้าพระเจ้าเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่งแล้ว พระเจ้าจะอาศัยอยู่ที่ไหนล่ะ และจะอยู่ได้อย่างไร ตามธรรมชาติของมนุษย์และสิ่งต่างๆนะครับในโลกนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแต่ต้องการที่อยู่อาศัยต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน จึงจะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่หากว่าถ้าพระเจ้าเป็นเหมือนเราแล้ว พระองค์ก็คงจะอยู่ไม่ได้แน่นอน ถ้าพระองค์เป็นเหมือนเรานะครับแต่ว่าพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นั้นไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งต่างๆพระองค์ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยอาหาร ไม่ต้องการน้ำ ไม่ต้องการอากาศ ไม่ต้องการบ้านสำหรับที่อยู่อาศัย ไม่ต้องสร้างบ้านหลังเล็กๆให้พระองค์ที่อยู่ตามมุมของ ที่ดิน แล้วก็เอาอาหารไปถวายพระองค์ พระองค์ไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้น พระองค์อยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลย ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งใดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุด พระองค์ทรงอยู่เหนือ สิ่งสารพัด นะครับ ฉะนั้นความจริงที่เราจะเน้นก็คือพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและทรงครอบครองเหนือทุกสิ่ง ประการที่3 พระเจ้า ทรงมีลักษณะเป็นพระวิญญาณ พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณ เหตุที่พระเจ้าไม่ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งใดเลย ก็เพราะว่า พระองค์ทรงเป็นวิญญาณ ไม่มีร่างกายเหมือนกับพวกเราที่เป็นมนุษย์ พระเจ้าไม่มีเนื้อหนัง ไม่มีกระดูกเหมือนคนหรือสัตว์ต่างๆ ก่อนที่จะมีแผ่นดินโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆนะครับ ก่อนที่จะมีสิ่งเหล่านี้นั้นนะครับ พวกเราคิดว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน นะครับ สิ่งที่เราต้องการเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่ง ตลอดเวลา นะครับ พระเจ้าทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งตลอดเวลา เราไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้ และเราไม่สามารถรู้ว่าพระองค์อยู่ที่ไหน นอกจากพระองค์จะบอกให้เรารู้ ในพระคัมภีร์นี้เราจะพบความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงอยู่ทุกหนแห่ง ในเวลาเดียวกันด้วย ในทุกๆที่ด้วย พระเจ้าทรงอยู่บนฟ้าที่สูงสุด ทรงสามารถที่จะอยู่ในทะเลที่ลึกที่สุดได้ พระองค์อยู่กับเราที่นี่ และอยู่ในบ้านของเราทุกคน พระองค์อยู่ในป่า อยู่ในสวน อยู่บนภูเขาทุกที่ บางที่ที่เราเคยได้ยินนะครับ อาจจะมีคนตาย นะครับ อาจจะมีสัตว์ตาย อยู่ในต้นไม้หรือตามหินผา ตามแม่น้ำลำธาร ตามภูเขานะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นให้เราเข้าใจเหมือนกันก็คือว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นเหมือนผีนะครับ ผีไม่สามารถอยู่หลายที่ ในเวลาเดียวกันหรือพร้อมๆกันได้ แต่พระเจ้า ทรงอยู่ทุกที่ทุกแห่ง ในเวลาเดียวกันได้ ไม่มีใครเหมือนพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุด ไม่มีใครสามารถสร้างบ้านให้พระเจ้าอาศัยอยู่ได้ เพราะพระองค์ยิ่งใหญ่เกินกว่า สิ่งเหล่านั้น และประการที่4นะครับ ในบทที่2นี้นะครับ ที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันก็คือ พระเจ้าทรงเป็นตรีเอกานุภาพ หรือ3ใน1 หรืออีกคำหนึ่งที่เราอาจจะได้ยินก็คือพระเจ้าทรงเป็นตรีเอกภาพนะครับ ก็คือ3ใน1เดียวนะครับ เมื่อพวกเราฟังเรื่องของพระเจ้าต่อไป เราจะเรียนรู้มากขึ้นนะครับ ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว แต่มี3พระภาคได้อย่างไร บางคนได้อธิบายอย่างนี้นะครับว่า แท้จริงแล้วเราอาจจะใช้คำนี้อธิบายไม่ได้แต่เพื่อให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นบางคนบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนอย่างนี้พี่น้องเคยเห็นไข่นะครับในไข่หนึ่งฟองก็ประกอบไปด้วย3ส่วนใช่ไหมครับ มีส่วนนอกที่เราเรียกว่าเปลือกไข่ นะครับ มีส่วนตรงกลางนะครับระหว่าง ใจกลางของไข่กับเปลือกไข่ เราเรียกว่า ไข่ขาวเห็นไหมครับแล้วก็ตรงกลางของไข่จริงๆเลยก็มีไข่แดงอยู่ นะครับแล้วทั้งหมดนี้เราก็เรียกรวมกันว่าไข่ จริงไหมครับ หรือบางคนนะครับ ให้ตัวอย่างเพื่อช่วยอธิบายในพระลักษณะของพระองค์อย่างนี้นะครับว่า เป็นเหมือนน้ำพี่น้องครับเป็นเหมือนน้ำ น้ำอยู่ในสถานภาพที่แตกต่างกันแต่ยังมีน้ำเช่น ถ้าน้ำอยู่ในอุณหภูมิที่เย็น น้ำก็จะเป็นน้ำแข็ง นะครับ แต่ถ้าน้ำ อยู่ในความร้อน น้ำก็จะกลายเป็นไอน้ำ อยู่ในอากาศ แต่ถ้าน้ำอยู่ในอุณหภูมิปกติน้ำก็จะเป็นน้ำปกติ เหมือนกับที่เรา ดื่มกินกัน นะครับฉะนั้นว่าจะเป็นน้ำแข็ง ไอน้ำ หรือน้ำดื่มทั่วไป ทั้งสิ้น นะครับล้วน เป็นน้ำเหมือนกัน นะครับนี่คือสิ่งที่ช่วยอธิบายหรือนะครับ ผมนะครับอยู่ที่บ้าน พ่อแม่อาจจะเรียกเราอีกชื่อหนึ่ง เวลาเราไปโรงเรียน เพื่อนอาจจะเรียกเราอีกชื่อหนึ่ง เวลาเราอยู่ที่ทำงาน เพื่อนอาจจะเรียกเราอีกชื่อหนึ่งแต่ทั้ง3คน นะครับ3ชื่อ คือคนคนเดียวกัน เช่นเดียวกันนะครับสิ่งเหล่านี้เราจะค่อยๆเรียนรู้ด้วยกันต่อไปอีก นะครับเกี่ยวกับพระลักษณะตรีเอกานุภาพของพระเจ้าหรือ Trinity นะครับในภาษาอังกฤษ บางครั้ง เราจะเห็นพระเจ้าพระบิดา ซึ่งพระเจ้าทั้งสามพระภาคนี้ประกอบไปด้วยพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตร แล้วก็พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระบิดา พระบุตรแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งทั้งสามพระภาคนี้คือพระเจ้ามีความเท่าเทียมกันและทรงเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว นะครับทีนี้เราจะเห็นว่าบางครั้งเราจะเห็นพระเจ้าทรงเป็นพระบุตรผู้ทรงเมตตาต่อทุกคน บางครั้งเราจะเห็นพระเจ้าพระบิดาที่เป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและบางครั้งเราอาจจะเห็นพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ทั้งสามพระภาคนี้นะครับทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันและเท่าเทียมกัน ทุกประการ นะครับนี่คือบทที่2ที่เราเรียนรู้ด้วยกันก็คือพระเจ้าทรงเป็นอยู่ก่อนทุกสิ่งนะครับและเราก็เห็นพระลักษณะของพระเจ้าในบางส่วนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับพบกันใน บทเรียนครั้งหน้า